สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะคณิตนาถฉัตรวิไลกับศิลป์สโมสรค่ะคุณผู้ชมคะความสุขอย่างหนึ่งในชีวิตของคนเรานะคะ ก็คือการได้เลี้ยงสัตว์เนี่ยแหละค่ะและอย่างสุนัขและแมวนะคะ ก็เป็นเพื่อนยากของเราจริงๆค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเขาป่วยนะคะ จิตใจเราก็จะเป็นห่วงเป็นใยด้วยนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ เราก็อยากให้เขาหายป่วยได้อย่างเร็ววันค่ะ แต่ตอนนี้นะคะก็มีอีกอุปสรรคหนึ่งซึ่งหลายคนอาจจะคาดไม่ถึงค่ะ นั่นก็คือขาดเลือดของสี่ขานะคะ ตอนนี้มีโครงการดีๆนะคะ ชวนสี่ขามาให้เลือดเป็นครั้งที่ 4 แล้วค่ะ เป็นการจัดอย่างต่อเนื่อง แสดงให้เห็นว่าเลือดนั้นขาดแคลนจริง ๆ วันนี้ค่ะเราได้ตัวแทนนะคะ ผู้ที่รักสุนัขและแมวค่ะ มาช่วยกันชวนให้คุณผู้ชมนะคะ มาพาเจ้าสี่ขาไปบริจาคเลือดกันนะคะ ท่านแรกค่ะพี่ปูอัญชลีจงคดีกิจนะคะ ท่านที่สองค่ะพี่บอยโกศิยพงศ์ค่ะ และตามมาด้วยคุณหมอนะคะสัตวแพทย์หญิงสุวรัตน์วดีรัตน์ค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีค
สวัสดีค่
วัน
รับ
ะ
นี้เราต้องเป็นกระบอกเสียง
ใช่ครับผม
นะคะให้พวกเขานะคะเพราะว่าพูดไม่ได้นะคะน้องหมาสี่ขาเนี่ยนะคะ
ใช่ครับผม พูดไม่ได้อืม
ถามที่คุณหมอนะคะ เห็นว่าโครงการนี้จัดเป็นครั้งที่ 4 แล้ว นั่นแสดงว่าเลือดสุนัขและแมวนี่ขาดแคลนมากเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ คือปัจจุบันเนี่ยคนให้ความสำคัญในการเลี้ยงสุนัขมากขึ้น คือเขาไม่ได้เลี้ยงว่าเป็นสุนัขเฝ้าบ้านหรืออะไรแล้ว ตอนนี้คือเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยการให้ความรักหรือว่าการดูแลจะมี ค่อนข้างที่จะเต็มที่มากขึ้น ฉะนั้นเมื่อเขาป่วยเขาอะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะมีความต้องการที่จะต้องรักษาให้เต็มที่แล้วก็ช่วยเหลือเหมือนเป็นญาติคนหนึ่งในครอบครัวให้มากที่สุดค่ะ
แต่เหมือนคนเลี้ยงก็จะลืมๆไปนะคะ เพราะว่าคิดไม่ค่อยถึงว่า เอ๊ะ สุนัขและแมวนี่ขาดเลือดได้เหมือนกัน
ใช่
ใช่ส่วนใหญ่คนก็จะคิดถึงคน เอ๊ะ คนก็มีเลือดไปใช้เรื่อยๆ แต่ว่าลืมไปว่าสุนัขแมว ถ้าเกิดประสบอุบัติเหตุ หรือว่าป่วยต้องการผ่าตัด ส่วนหนึ่งในการที่จะมีชีวิตรอดได้ก็ต้องมีเลือดเนี่ยค่ะมาช่วยชีวิตเขาจะมีความประสบความสำเร็จในการรักษามากขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะมาที่พี่ปูแล้วก็พี่บอยนะคะซึ่งเห็นความสำคัญของโครงการนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
พี่ปูคะอย่างเจ้าปองปองนะคะ
จ้ะ
พี่ปูพาไปบริจาคเลือดตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงคะ
ตั้งแต่เขาอายุตอนนี้เขาอายุประมาณจะ9แล้ว
โอ้ลอง
เขาบริจาคตอนประมาณสัก5 ขวบได้5 ขวบ
ใช่
ค่ะ
กว่าๆนะคะก็ต้องผ่านเกณฑ์น่ะก็ตอนแรกไปครั้งแรกไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่าตรวจแล้วปรากฏว่าเป็นไขมันสักอย่างสูง
โอ้ ไขมันในเลือดสูง
คอเลสเตอรอล
พี่
ยังไม่
สูง
ก็ไม่เข้าใจเลยอ้าวใช่ป่ะ
ได้
ใช่เป็น
ทำเหมือนพี่เลยสิ
ใช่ไหมคะ
คอเลสเตอรอลสูงด้วย
ผอมๆอย่างเงี้ยต้องระวังอ้าวใช่ไหมฮะก็ไม่ได้จนกระทั่งแหมรู้สึกเอาไปทั้ง3ตัวพ่อแม่ลูกก็ไม่ได้สักตัว
อืม ค่ะ
ยากหนักเข้าไปอีกพี่บอกแหมแค่นี้คุณหมอแบบยังไม่เอาอีกเหรอแบบยิงก็เป้าออกไปจริงไม่ได้พอคุยกับคุณหมอแล้วมันไม่ได้จริงเพราะมันจะเป็นอันตรายต่อคนอื่นด้วยใช่ไหมคะพี่ผู้เลี้ยงสุนัขมาตั้ง10
อ๋อ ค่ะ
กว่าปีเพิ่งจะรู้ว่ามีความต้องการเลือดเนี่ยแหละ
อ๋อ
จริงๆหลังจากที่ไปที่โรงพยาบาลสัตว์เล็กจุฬา
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากพาสุนัขเราไปรับการตรวจรักษา
อ๋อ
นะคะก็เลยไปรู้จักเนี่ยโครงการนี่ค่ะ
ค่ะ
บริจาคเลือดครั้งนี้ก็เลยรู้ว่าอ๋อเหมือนคนเลยเฮ้
นั่นสิคะ
เลี้ยงมาตั้งนานทำไมไม่เคยรู้เลยเพราะว่าตอนนั้นจะไม่มีความจำเป็นไง
ใช่ ค่ะ
แต่พอสุนัขเรามีความจำเป็นพอเราไปเห็นคนอื่นเขาเนี่ยรอเลือดอยู่อะ เพื่อที่จะผ่าตัดอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอ้โหแบบน่าสงสารแล้วรู้สึกว่าก็เลยอยากจะเข้ามามีส่วนร่วมอะไรเงี้ยค่ะประมาณนั้น
อืม ค่ะ แต่จริงนะคะพี่บอยเราเลี้ยงสุนัขอยู่เราไม่ค่อยคิดถึงว่าสุนัขก็ต้องการเลือดเหมือนกัน
อืม ใช่
ใช่
ใช่ฮะก็เราเหมือนกับ ชีวิตประจำวันผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยไม่ได้คิดเลยจริงๆก็มีเหมือนคนนะฮะว่าต้องการเลือดต้องการ
ค่ะ
ที่อยู่ต้องการอะไรเหมือนกับเราทุกคนหมดนะครับ
ใช่ มีความต้องการ
อืม
แล้วก็แถมพอคนไม่ได้คิดถึงนะฮะผมเองก็ไม่เคยคิดถึงมาก่อนจนกระทั่งได้เจอโครงการนี้นะครับ
เหมือน
ค่ะ
พอคนไม่ได้คิดถึงเราก็มักจะไม่ได้คิดว่าจะต้องพาไปบริจาค แล้วการไปบริจาคก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่เพราะว่า กว่าจะตรวจ ครบทุกขั้นตอนนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งคุณหมอบอกว่าได้จริงๆก็ประมาณสัก 10% ของจำนวน
อาจจะแค่
คนที่
ของผู้ไปบริจาคเท่านั้น
10% ใช่
อืม
นะฮะ
เพราะว่าเราต้องคัดกรองเลือดที่ค่อนข้างที่จะปลอดจากโรคจริงๆ
ใช่
คือหนึ่งคือไม่ค่อยมีคนทราบนะคะว่าสุนัขและแมวขาดแคลนเลือดที่ต้องการรับบริจาคพอพาไปแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะบริจาคได้เลย
ฮะ อืม
ใช่
ต้องตรวจอะไรยังไงบ้างคะคุณ
ใช่
คืออย่างแรกก็คือต้องตรวจสุขภาพทั่วไปก่อน
หมอ
อืม
นะคะก็คือตอนแรกน้ำหนักเป็นสิ่งสำคัญเลยในการบริจาคเลือดได้ต้องน้ำหนักประมาณ20กิโลขึ้นไปแล้วก็มี
อืม ต้องน้ำหนักเท่าไหร่คะ โอ
อืม
สุขภาพแข็งแรงค่ะอายุระหว่าง
้ ค่ะ
1-7 ปี
ค่ะอ้าว
อืม
ค่ะ
อย่างนั้นตอนนี้ปองปองบริจาคไม่ได้แล้ว
หมดแล้ว
ไม่ได้
สิคะ
น้องเลยไวแต่ว่า
แล้ว
อ๋อน้องเลยไวไปแล้วน้อง
แต่บริจาคมาได้ 2 ปีนะได้เหรียญ่
บริจาค ใช
อ๋อ
ค่ะได้เหรียญทอง
ทองได้เหรียญทอง
อ๋อได้เหรียญ
แล้วค่ะ
ของ
ทองด้วยเหรอคะ
ในประเทศด้วยใช่ค่ะ
ค่ะใช่
ค่ะคือได้เหรียญทองนี้ต้องบริจาคกี่ครั้งยังไงอะคะ
ประมาณ8 ครั้งค่ะ
8 ครั้ง
อื
โอ
ค่ะ
ม
เป็น
้
ครั้งแรกก็ได้
ได้เหรียญทองแดงค่ะ
ได้เหรียญทองแดงโอ้เหมือนแบบ
เป็น
อ๋
มัน
รูปสุนัขทรงเลี้ยงของสมเด็จพระ
อ
ค่ะ
เท ค่ะ
ม
ค่ะ
เป็นเหรียญที่ระลึก
ได้เหรียญและอาหาร
ก็คือว่าบริจาคบ่อยก็จะได้เหรียญด้วยนี่แสดงว่าปองปองหลับไปแล้วนะคะนี่สุขภาพแข็งแรงมากเลยนะคะยิ่งบริจาคยิ่งแข็งแรงไหมคะคุณหมอ
เป็นรางวัล ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างหนึ่งคือการที่เอาน้องมาบริจาคเลือดเนี่ยหมอจะทำการตรวจสุขภาพอย่างละเอียดนะคะโดยตรวจการทำงานของตับไตดูพวกพยาธิในเม็ดเลือดซึ่งเกิดจากยุงเกิดจากเห็บพันพาหะ
อ๋อ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยน้องจะได้มีโอกาสเช็คสุขภาพทุกๆ3เดือนครั้งแล้วก็เวลาบริจาคเลือดแล้วเนี่ยเลือดจะมีการสร้างใหม่เรื่อยๆทำให้เราได้รับการหมุนเวียนเปลี่ยนเลือดใหม่ทำให้มีสุขภาพที่
อืม
อืม
แข็งแรงขึ้นค่ะ
เพราะว่าบริจาคเลือดพอบอกบริจาคเลือดรู้สึกกลัวนะคะ
ใช่ก็เหมือน
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ
คนแหละ
ฮะ
พอบริจาคแล้วคุณหมอต้องบอกว่ามีบริการด้วยหลังบริจาคเหมือนคนแหละต้องให้กินบางคนก็มีกินโอวัลตินกินอะไรป่ะ
ใช่ ใช่ค่ะก็คือจะมีขนมมีอะไรด้วยค่ะ
นะ มีขนมมีอาหารกระป๋อง
อ๋
อืม
อะไรอย่างเงี้ยบำรุงค่ะ
อ
ซึ่งบริจาคเนี่ยไม่ได้มีค่าใช้จ่ายในการ
ค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่าย
บริจาค
อื
ค่ะก็คือ
อ๋อก็คือได้ตรวจ
ม
ทุกอย่างเนี่ยใช่
ได้ตรวจด้วยสำหรับสัตว์เลี้ยง
ร่างกายฟรีด้วยใช่ไหมคุณหมอ
ใช่
ค่ะก็เลยกลาย
เราด้วย
อืม
เป็นว่าได้รู้ว่าสัตว์เลี้ยงของเราสุขภาพแข็งแรงหรือ
ใช่
อืม
เปล่านะคะ
ค่ะใช่
ทีนี้มาดูที่พันธุ์นิดหนึ่งนะคะคุณ
อืม
ค่ะ
หมอบอกว่าต้องน้ำหนัก20กิโลขึ้นไป
ขึ้นไป
ขึ้นไป
ใช่ไหมคะนั่น
ค่ะ
อืม
หมายถึงว่าอย่างของพี่บอยมีสุนัข
มีสุนัขเล็กใช่ครับผม
พันธุ์เล็ก ที่มีความตั้งใจอยากจะบริจาค
ตัวพี่ก็อยากบริจาคนะ
ก็ไม่เอา
<laughs> คุณหมอไม่เอานะฮะ
คุณหมอไม่รับนะคะ
ฮะเขาบอกว่าแก่ไปแล้วก็
แต่ด้วยขนาดอะไรเงี้ยค่ะ
คุณบอยเลี้ยงกี่ตัว
เลี้ยงสามตัวที่อยู่ในบ้าน
สามตัวรวมกันน้ำหนักยังไม่ถึงเลย
ยังไม่ถึงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่
ใช่
อ๋อก็เลยแบบตอนนี้ต้องมาช่วยกันรณรงค์นิดนึงเพราะว่า20กิโลนี่คือต้องเป็นพันธุ์ไหนยังไงคะคุณ
ใช่ครับผม
ส่วนใหญ่ถ้าแนะนำก็จะเป็นพันธุ์
หมอ
Golden Retriever Labrador Retriever หรือว่า Saint Bernard Great Dane
โอ
อืม
Rottweiler ก็ได้ค่ะที่ไม่ดุหรือว่าพิทบูอะไรอย่างเงี้ยได้
้ โอ้พิทบูก็มา
ใช่
อืม
ไปอเมริกัน
ได้นะคะ
น้องพิทบูหลังๆเป็นที่นิยมมากเลยค่ะเพราะว่า
เชพเพิร์ดก็ได้ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เขาแข็งแรงแล้วก็หลังๆจะเป็นพันธุ์ที่เขาดูแลมาแล้วว่าไม่น้องไม่ดุแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
อ๋อ